สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาพบกับนิทานเรื่องต่อไปสิครับนะ โอ้โหเมื่อเช้านี้เข้าไปฟังไหลเล่านิทานนะ เมื่อเช้าเข้าไปฟังไหลเล่านิทานนะสิครับโอ้โห อ๋อ บ้านหลังนั้นนะครับ มันต้องอาถรรพ์ คืออย่างนี้ครับนิทานเรื่องนี้ผมเล่าให้ฟังนะ ดวงของดำเนี่ยผมเคยดูดวงให้กับดำนะ ครับอาจารย์ดังเนี่ยเคยดูดวงให้กับดำนะคือผมเนี่ยเคยไปเอาดวงดำไปดูนะ ในนิทานเนี้ยนะครับ คือผมเนี่ยเคยเอาดวงดำไปดู นะครับว่า ดวงของดำเนี่ย เป็นดวงกาลกินี เป็นดวงกินลูกกินผัว นะครับแล้วก็ดวงของดำเนี่ย จุดจบต้องเป็นบ้า นะครับแล้วก็ดวงของดำเนี่ยจุดจบเนี่ยลูกก็ทิ้ง นะครับทิ้งไปอยู่กับสามี นะครับบ้านหลังที่สร้างเนี่ยนะครับ จะไม่ได้อยู่ อันนี้คือสิ่งที่ หมอดูดังเคยคุยกับผมไว้ว่าบ้านหลังนี้ที่สร้างเนี่ยจะไม่ได้อยู่ น้องสะดุ้งจะไม่ได้อยู่นะครับ นะ แล้วก็ ดำเนี่ยสุดท้ายแล้วก็ต้องเป็นบ้า นี่คือเป็นดวงนะครับเป็นดวงของดำนะอาจารย์ดังเคยดูไว้แล้วผมก็เคยสอบถาม ครับผมก็เคยสอบถามเรื่องนี้ไปนะครับเขาก็บอกว่า ชีวิตของดำเนี่ยอาภัพเป็นดวงกาลกินีเป็นดวงกิน กินลูกกินผัวแล้วก็ดวงเนี่ยนะครับ อ่า ในอนาคตเนี่ยต้องอาจมีเสี่ยงคุกเสี่ยงตาราง นะครับเออเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางแล้วก็จุดจบของดำเนี่ยจะเพี้ยนจะบ้า นะครับนี่คือดวงของดำนะ ดวงของดำ และบ้านเนี่ยที่ไหลบอกว่า มันเป็นบ้านอาถรรพ์เนี่ยบ้านเนี้ยผมฟังดูนะมันเหมือนจะเป็นบ้านอาถรรพ์ ผมบอกเลยว่ามันอยู่ที่คนนะครับมันอยู่ที่คนดวงของคน นะครับคนเรานะให้บ้านดีแต่ดวงคนไม่ดีไปอยู่ยังไงก็ไม่ดีครับทุกท่าน นะครับ นะครับเพราะฉะนั้น ดวงของดำเนี่ยที่ผมเคยทำนายทายทักเอาไว้เนี่ยมัน มันเป็นอย่างนี้จริงๆอันนี้เราไม่ได้ว่านะอันนี้เป็นดวง และดวงของนางเนี่ยนะครับ ขาข้างหนึ่งเนี่ยเข้าไปอยู่ในตารางแล้ว จริงๆอันนี้เรื่องจริงนะครับ เพราะว่าผู้หญิงนี้เป็นคนที่ไม่ทำบุญ ผู้หญิงนี้ไม่เคยเชื่อเรื่อง เรื่องบาปบุญคุณโทษ นะครับ ผู้หญิงคนนี้ชอบของมนต์ดำ นะครับพวกสนงเสน่ห์อะไรชอบ สุดท้ายของมันเข้าตัวไอ้สี่ ของมันเข้าตัว นะครับต้องเข้าใจว่า คนภูไทยเนี่ย แรงของเขาแรงจริง นะครับคนภูไทยของเขาแรงจริง แต่ดำดำเนี่ย ดำเนี่ย จิตใจมันคิดที่จะนอกลู่นอกทางในช่วงที่อยู่กับผัวก็ชอบแบบว่า ผิดศีลข้อผิดศีลขาผิดศีลข้อกาเม คิดทั้งที่อยู่กับผัวแต่คิดจะมีผัวใหม่ เนี่ยคือสิ่งตรงนี้นะครับมันเป็นเป็นเป็นกรรมที่แรงนะครับมันเป็นการผิดศีลในใจ แค่คิดก็ผิดแล้วนะครับ นะคิดจะผิดแล้วที่จะเอาผัวตำรวจอย่างเงี้ยมันคิดก็ก็ผิดแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นดวงของดำนะครับ บ้านหลังที่อยู่เนี่ยอยู่แบบไม่ได้มีความสุขนะ นะครับไม่ได้มีไม่ได้มีความสุขเลย เห็นไหมครับลูกคนที่สอง ที่เอาออกไป เพราะอะไรเพราะดวงนาง นะครับดวงของนางก็บอกว่านางเป็นคนดวงเป็นดวงไปกินเป็นคนที่กินลูกกินผัวสองคนนั่นนะดวงอะ ลูกที่ไปที่สองคนนะอีกคนหนึ่งเอาออกอีกคนหนึ่งที่เป็นข่าวโด่งดังในนิทานเรื่องนี้ เนี่ยดวงนางเป็นอย่างนี้สองครั้งเลยนะไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะสองครั้งนะ เพราะฉะนั้น ไม่ต้องแปลกใจครับผู้หญิงคนนี้เป็นดวงที่กินลูกกินผัว นะครับอืม ทำอะไรก็ร้อนรนต้องเลิกกับผัวเห็นไหมครับ ลูกก็สองคนนะที่จากไป อีกคนนึงก็เอาออกอีกคนหนึ่งก็ <coughs> อีกคนนึงก็ เป็นความสะเพร่าของตัวเองที่ปล่อยปละละเลยลูก ทำให้ลูกต้องจากไป นะครับนี่ครับนี่คือดวงนางเมื่อเช้าผมเข้าไปฟังหลายพูดนะครับเข้าไปฟังหลายพูดผมก็เลยนำเรื่องราวมาปฏิปต่อกัน ออกมันเป็นอย่างนี้ คืออาจารย์คนนี้ที่ดูดวงแม่นนะแกดูดวงแม่นนะครับ อืมที่ผมให้ดูเนี่ยดูดวงแม่น คือ ผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่ไม่ยอมครอบครัว เป็นคนที่ไม่ยอมใครนะครับ อ่าทิฏฐิในใจสูง เป็นคนอาฆาตแค้นคนคือ คือพูดง่ายคือเป็นคนตับเดียวอะ อะไรปะเป็นคนใจดำอะ อืม หน้าก็ดำแถมใจยังดำเป็นคนตับเดียวจริงๆนะครับเป็นคนตับเดียวจริงๆ นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ผมถึงบอก เอฟ ซี ว่า ดวงของนางดำเนี่ย ไม่ค่อยจะสู้ดี ถ้าจะทำตัวแบบนี้อยู่นะครับทำตัวแบบนี้อยู่ อีกหน่อยดำก็จะไม่เหลือใครลูกนะครับคนโตที่คิดว่ารักที่สุดที่ลำเอียง ก็ต้องไปอยู่กับผัว นะครับ น้องคนนี้ไม่ใช่เนื้อคู่ครับ ไม่ใช่เนื้อคู่ ของน้องสะดุ้งที่ผมทำนายไว้นะ อ่ะก็เรามาลองดูทำนายกันว่าอนาคตเป็นยังไง น้องคนนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่เนื้อคู่แต่เข้ามาเพื่อ เป็นวิบากกรรมต้องมาเจอกัน นะครับน้องทอทหารเนี่ยในนิทานเรื่องนี้ คือเข้ามาต้องมาเจอกันเพราะว่ามันเป็นวิบากกรรมต้องมาใช้กรรมร่วมกันนะครับ หลังจากเรียนจบแล้วก็ต่างคนต่างแยกย้าย ในสี่ครับ เนื้อคู่นะครับนะของน้องสะดุ้งเนี่ยไม่ใช่คนในพื้นที่นะครับเป็นคนต่างถิ่น นะครับเป็นคนต่างถิ่น อืม นะครับก็ต้อง ระเหระเหเร่ร่อนไปอยู่กับผัว อีดำก็อยู่คนเดียวอย่างนี้ อยู่คนเดียว อยู่คนเดียวก็ต้องฟุ้งซ่านเพราะว่าจะหาผัวใหม่ก็หายากเหลือเกินเพราะว่าดูหน้าตาสิ ก็หน้าตาไม่ใช่เอกลักษณ์นะครับ คือเป็นดวงกินผัวใครเข้ามาก็เสร็จหมดอะนะครับใครเข้ามาก็เสร็จหมด อืมเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากไว้ให้ให้คิดนะครับดำต้องไปแก้ดวงนะ อืม ทำบุญ แต่ผู้หญิงคนนี้ไม่เคยทำบุญครับอีดำไม่เคยทำบุญครับทำแต่กรรม นานๆจะโผล่เข้าวัดทีหนึ่งโอ้โหเข้าวัดทีหนึ่งก็สร้างภาพไลฟ์สด นะครับโอ้โหนะครับใส่บงใส่บาตรสร้างภาพน่าดูนะครับ ดูอย่างน้องผลไม้ที่ที่จากไปดีครับในนิทานเรื่องนี้ ไม่เคยไปนานๆจะไปหาน้องทีไม่เคยสนใจ นะครับไม่เคยสนใจนะครับไม่เคยสนใจแล้วก็ไม่เคย ที่จะ ทำบุญให้กับน้องเลย นะครับผู้หญิงคนนี้ไม่ค่อยเข้าวัดเข้าวา นะครับคนที่ไม่เข้าวัดเข้าวาเจ้ากรรมนายเวรมันตามทัน นะครับเจ้ากรรมนายเวรมันตามทันนะครับก็ก็ ก็รอติดตามชมครับนะแล้วผมผมทำนายดวงไว้แล้วว่า อีดำเป็นดวงที่กินลูกกินผัวนะครับกินลูกไปสองคนแล้วนะครับผัวหนึ่งคนแล้วนะครับซีนะครับแล้วก็ ไม่ถูกกับครอบครัวแตกแยกครอบครัวทะเลาะครอบครัวแตกแยกผัวเก่า นี่ครับคือคำสาบานคำสาบานมันก็ทำงานอยู่ นะครับ คำสาบานทำงานอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นแม้กระทั่งพ่อพระเอกอยู่ข้างใน คำสาบานมันก็ทำงาน นะครับบ้านหลังนั้นอยู่ก็ร้อนครับบ้านอยู่ทุกวันนี้อยู่ร้อนนะครับอยู่ไม่ได้ครับ อยู่แล้วร้อนครับเพราะว่า อืมเงินที่ได้มาจากการรับบริจาคมันเป็นเงินที่ ใช้ที่ไม่ตามไม่อ่าไม่ตรงวัตถุประสงค์อ่ะมันร้อน นะครับที่ครับอ่ะโอเคครับนิทานครับนิทาน